นะครับครับโครงการของผมนะครับมีแนวความคิดในการออกแบบก็คือจากสิ่งเล็กๆครับสู่การ ครับก็เกิดเป็นโครงการ Waking Seed นะครับหรือว่าเมล็ดพันธุ์ตื่นรู้นะครับเป็นโครงการที่จะทำให้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจการอนุรักษ์เมล็ดพันธุ์พื้นบ้านครับแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยเรียนรู้ที่จะกลับไปใช้ชีวิตในวิธีการพึ่งตนเองนะครับโดยเฉพาะการปลูกผักทานเองนะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องประดับเนี่ยครับเป็นเสมือนสื่อเคลื่อนที่ของโครงการครับที่จะทำให้คนเข้าร่วมโครงการครับแล้วก็ส่งเสริมให้คนเริ่มที่จะปลูกผักทานเองครับครับผมก็ได้คิดค้นตัววัสดุนะครับที่เรียกว่าดินปลูกนะครับเป็นส่วนผสมระหว่างดินเยื่อกระดาษกับกากกาแฟนะครับไปให้อุณหภูมิที่ 50 องศานาน 1 ชั่วโมงนะครับตัวดินปลูกเนี่ยก็จะแข็งตัวครับแล้วเมื่อไปแช่น้ำเนี่ยก็จะละลายตัวครับซึ่งสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ครับแล้วก็ใช้ปลูกเมล็ดพันธุ์ต่อไปได้ครับ ครับจิวเวลรี่ของผมแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่ 1 ครับ 5 step ปลูกเพื่อเปลี่ยนครับแล้วก็ส่วนที่ 2 ครับเครื่องประดับประกาศเกียรติคุณครับ ครับในส่วนที่ 1 นะครับ ชิ้นแรกครับ The Seed of Engraved Memory นะครับ step ที่ 1 ครับอันนี้จะพูดถึง Inspiration จากเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวนะครับก็ถ้าพูดถึงในวัยเด็กเนี่ยทุกคนก็จะต้องนึกถึงเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่ปลูกถั่วงอกในตอนช่วงของการเรียนนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการรื้อฟื้นเพื่อให้เตรียมตัวไปสู่ step ถัดไปครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวบรรจุภัณฑ์ของเครื่องประดับนะครับแล้วก็เครื่องประดับของเราทุกชิ้นนะครับก็จะมีตัวทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันครับมีตัว QR code ครับเพื่อสแกนเข้าไปครับเป็นเหมือนการเล่นผ่านด่านไปทุก 5 ด่านครับแล้วก็ ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีบอกว่าจะต้องใช้งานเครื่องประดับยังไงแล้วก็ปลูก พืชชนิดนั้นๆยังไงครับแล้วก็ใช้วิธีการถ่ายภาพของตัว พืชที่เราปลูกแล้วนะครับเพื่อเป็นการ chat and share โปรโมทครับแล้วก็ผ่านไปสู่ step ถัดไปครับใน step ที่ 2 นะครับ The Seed of Novitiate นะครับหรือว่าเมล็ดพันธุ์แห่ง การเริ่มต้นครับอันนี้ก็ได้ inspiration มาจากเมล็ดพันธุ์พื้นฐานนะครับของการปลูกผักทานเองนะครับโดยอ้างอิงจากคู่มือของการปลูกพืชทานเองครับก็ตัวรูปฟอร์มเนี่ยก็จะได้มาจากรูปฟอร์มของตัว ต้นอ่อนนะครับแล้วก็วิธีการก็เช่นกันนะครับใน step เนี้ยก็จะมีการอธิบายว่าเราจะปลูกยังไงแล้วก็ออกมาเป็นผลยังไงแล้วก็ chat and share ไปสู่ step ถัดไปครับครับในส่วนของ step ที่3เนี่ยมันก็จะยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็น step ของ The Seed of Past Preserving นะครับหรือว่าเมล็ดพันธุ์แห่ง การเก็บรักษาอดีตอันนี้ได้ inspiration หรือเรื่องราวมาจากเรื่องเล่าของคุณโจรจันไดครับผู้ก่อตั้งพันพันครับที่เคยเล่าว่าในสมัยก่อนเนี่ย ที่บ้านเกิดเขาที่ยโสธรเนี่ยครับเกษตรกรที่ปลูกแตงโมเนี่ยเขาใช้วิธีการปลูกครับแล้วก็ขายแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตครับแล้วก็นำเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปลูกต่อครับซึ่งมันไม่เกิดทำให้เกิดหนี้สินครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนเขาจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ในราคากระสอบละ 20,000 บาทซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เกิดหนี้สินกับเกษตรกรครับแถมการเราก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงไม่ย้อนกลับไปใช้วิถีชีวิตแบบเดิมครับโดยวิถีชีวิตแบบเดิมเนี่ยนอกจากจะลดหนี้สินแล้วยังเป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วยครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ตัวบรรจุภัณฑ์นะครับ โดยบรรจุภัณฑ์ผมก็ใช้ตัวดินปลูกเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราหยอดน้ำเข้าไปให้ละลายเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นส่วนของการเพาะปลูกเมล็ดต่อได้ด้วยครับ ครับ มาสู่ step ที่ 4 ครับ The Seed of Thainess นะครับ หรือว่าเมล็ดพันธุ์แห่งวิถีชีวิตไทย ถ้ากล่าวถึงวิถีชีวิตไทยเนี่ยทุกคนก็ต้องนึกถึงพันธุ์ข้าวใช่ไหมครับ ผมก็ดึงเอา inspiration จุดนี้มาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวครับ แล้วก็มีตัวของใบข้าวที่มีน้ำค้างเกาะครับ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจของผู้ชายครับ แล้วก็กำไลข้อมือของผู้หญิงครับ ครับมาสู่ใน step อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ใน step สุดท้ายครับ The Seed of Miracle นะครับ อันนี้ก็เป็น inspiration มาจากเมล็ดพันธุ์ฟักข้าวครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งฟักข้าวเนี่ย มีคุณประโยชน์ทั้งรักษาโรคมะเร็งหรือว่าแก้ไขความอ้วนได้ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีวิธีการปลูกนะครับ ซึ่งกิมมิคของเมล็ดพันธุ์ฟักข้าวเนี่ยครับ มีอยู่นิดนึงก็คือว่าเปลือกของเมล็ดพันธุ์ฟักข้าวครับจะเป็นเปลือกแข็งสีน้ำตาลครับเวลาเราจะปลูกเนี่ยเราต้องกระเทาะให้เปลือกแตกออกครับ เพื่อจะปลูกได้ดีครับ แล้วตัวเครื่องประดับของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวพวงกุญแจครับที่จะสามารถช่วยกระเทาะเปลือกเมล็ดได้ครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ปลูกได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นความท้าทายครับ ส่วนในส่วนที่2เนี่ยก็เป็นเครื่องประดับประกาศเกียรติคุณครับ ซึ่งเป็นตัวเข็มกลัดที่เราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ได้ครับ แล้วก็แจกจ่ายไปกับคนที่เราไปหาในทุกๆที่ก็เป็นการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ไปสู่ คนอื่นได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นครับ โดยเราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราทำงานครบแอปพลิเคชันเนี่ยครบทั้ง 5 step ครับ แล้วก็จะได้รางวัลไปสู่คอร์สพึ่งตนเองถึงการพึ่งตนเองที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้เมื่อเรากลับมาเนี่ยเราจะได้ตัวเครื่องประดับชิ้นนี้เป็นเครื่องประดับประกาศว่าคุณได้เข้าสู่การพึ่งตนเองแบบเต็มตัวแล้วครับ แล้วก็ จะใช้งานครบก็ต่อเมื่อเราใช้งานร่วมกับตัวเสื้อของโครงการนะครับ ครับโดยคุณโจนอันไดเคยกล่าวไว้ว่า we don't think that we can change the world or we can change people but people can change themselves ครับ ผมคิดว่าโครงการนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เปลี่ยนคนครับ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนโลกต่อไปครับ
หมดเวลา
ครับสวัสดีครับผม พิทยจิต จิยางกูรนะครับ เจนะครับ จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชาศิลปอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็น Best of Jewelry 2015 นะครับ
ค่ะรู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ก็ผมถือว่าได้ประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะครับ ได้มาเห็นว่าแต่ละสาขาเขาเป็นยังไง แล้วก็ มีพัฒนาการในทางด้านออกแบบเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็ในสาขาของตัวเองเนี่ยก็คือได้รู้ว่าในแต่ละสถานที่เขาแต่ละที่เรียนต่างกันเนี่ยแตกต่างกันยังไง แล้วก็ผลตอบรับที่ออกมาเป็นยังไงครับ แล้วก็สังคมตอนเนี้ย แนวโน้มที่การออกแบบเป็นยังไงบ้าง
แล้วได้ประสบการณ์หรือคำแนะนำดีๆจากคณะกรรมการยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆก็คือได้คำแนะนำจากกรรมการเยอะเหมือนกันนะครับบางทีการทำ thesis ของเราอาจจะเป็นแค่มุมมองที่เรามองอยู่คนเดียวแต่การที่เราเอาผลงานออกมาสู่ภายนอกเนี่ยก็ได้คำแนะนำใหม่ๆครับจากทั้งกรรมการแล้วก็จากผู้ชมหรือว่าคนที่มาดูงานของเรานะครับก็เป็นข้อคิดที่ทำให้เรากลับมาปรับปรุง ผลงานแล้วก็อนาคตของการทำงานของเราต่อไปได้เยอะเหมือนกัน
ค่ะสุดท้ายอยากจะให้เชิญชวนน้องๆปีหน้ามาร่วมกิจกรรม Degreeshow ค่ะ
ครับก็เชิญชวนน้องๆนะครับในปีหน้าที่กำลังทำ thesis อยู่เนี่ยอยากจะให้ลองมาส่งนะครับเพราะว่า เชื่อว่า thesis ของทุกคนเนี่ยทุกคนตั้งใจทำมากแล้วก็มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆก็อย่าเก็บให้เรารู้คนเดียวครับเอามาให้คนอื่นได้เห็นแล้วก็มีเงินรางวัล มีประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้เรียนรู้อีกเยอะแยะก็ขอให้น้องๆมาส่ง ประกวด Degreeshow ปีหน้ากันด้วยครับ
ค่ะอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ครับก็จริงๆการประกวดครั้งนี้ครับจริงๆก็การสนับสนุนเนี่ยก็ต้องขอบคุณครอบครัวก่อนเลยครับอันดับแรกครับแล้วก็อันดับสองคือขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาครับอาจารย์ณภัทรมนชนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานครับแล้วก็คณะกรรมการครับที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์และโอกาสที่ดีที่สุดในครั้งนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ